อยากเป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจค่ะ เป็นเสียงเล็กๆที่ทำให้ทหารทุกหน่วยนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเหนื่อยกันอยู่นะคะ อยากบอกเหลือเกินว่าอยากให้สิ่งที่มันไม่สงบอยู่เหตุการณ์อะไรก็ตามให้มันจบเร็วขึ้น แล้วก็อยากให้มันจบด้วยวิธีสันติที่สุดค่ะ เค้กนี้นะคะพูดตรงๆเลยว่าทุกส่วนประกอบมีความใส่ใจของเรา เราทำมันอย่างตั้งใจมากๆนะคะ ซึ่งมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนนะคะ อย่างรอบๆเนี่ยเราก็ทำเป็นสัญลักษณ์ของธงชาตินะคะ คือแดงกับน้ำเงินชัดเจนนะคะ และด้านหน้าก็มีประกอบด้วยธงและด้านบนนะคะ ก็คือตัวประกอบสำคัญค่ะ และตัวหลักของเราก็เลยคุณทหารคนนี้นะคะ ซึ่งกำลังถือธงชาติประเทศไทยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่สุดนะคะ ให้รู้ว่าเรารักชาตินะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือข้อความด้านล่างเลยค่ะ ไทยนี้รักสงบนะคะ แต่ถึงรบก็ไม่ขลาดนะคะ คือเป็นสิ่งที่เราบอกว่าถ้ามีใครมารุกรานเราเราก็สู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าลึกๆแล้วยังไงเราก็ยังอยากให้ไม่มีการต่อสู้อะไรกันทั้งสิ้นนะคะ ก็อยากให้ทหารทุกนายนะคะ ที่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงสมรภูมิรบนะคะ อยากให้กลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัวของแต่ละท่านด้วยความปลอดภัยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย